ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แอดยิ้มดาวรวยกับสวัสดี เอฟ ซี อ่าทางช่อง YouTube ของยิ้มแล้วรวยนะครับอ่าที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับบ๊ายบายแอดยิ้มจะลงคลิปใดไปครับอ่าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าอ่ามื้อนี้ครับแอดยิ้มครับมาสูบน้ำเนาะครับออกจากเขาครับน้ำท่วมเขาสูบเบิดมือเบิดขึ้นแล้วครับสูบแต่เมื่อวานประมาณหกโมงแลงนะครับช่วงนี้ก็ประมาณครับอ่า อ่าหกโมงกว่าๆหกโมงเช้าเนาะครับจะสี่หนึ่งโมงแล้วละครับ อ่าว่าสิเข้าหออยู่แต่ว่าบ่ได้คือสิบ่ได้เข้าครับเพราะว่าน้ำอ่าดูดออกจากเขาบ่คันซั่นเขาก็สิเปื่อยตายเนาะครับเนาะครับฝนตกตั้งแต่ครับเมื่อวานนี่เนาะครับอ่าฝนตกแต่เมื่อวานนี่ครับอ่าน้ำก็เลยท่วมนะแอดยิมก็ลองมาสูบเบิ่งนะถ้าสูบออกดูดออกแล้วถ้ามันยังเนาะครับอ่าบ่ยังคันยังมาท่วมอีกก็สิเอาปลามาปล่อยเนาะครับ <laughs> สิซื้อปลามาปล่อยเลยนะครับอ่าก็สิเอาแต่ต้นต้นมันยัง ครับอ่าถ้าสูบออกแล้วนะครับเออครับผม ครับบรรยากาศเนาะครับช่วงเช้าๆนะครับเด้ออ่าเมื่อคืนแอดยิมนอนอยู่นี่แหละครับนอนอยู่ครับเป่าเครื่องสูบน้ำเนาะครับอ่าจนสอดแจ้งสูบตั้งแต่เมื่อวานนี้ทะเบียน สี่หนึ่งศูนย์หกครับมาสูบน้ำเนาะครับเนาะครับอาจจะเป็นแนวทางงวดวันที่สองอ่าพฤษภาคมก็ได้นะครับ สี่หนึ่งศูนย์หก อาจจะเป็นหนึ่งศูนย์หกก็ได้นะครับอ่าครับแนวทางเนาะครับเพราะว่าอ่ามาสูบหน้าครับแอดยิมก็มาก็ได้งวดนี้ก็ได้ศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์เก้าจังซี่เนาะครับอ่าเป็นแนวทางครับ อ่าวันที่สองครับพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับแนวทางครับรบกวนอยากไล่เสียงสูบน้ำก็อดเอาเด้อครับเด้ออ่าเพราะว่า <laughs> มาสูบน้ำเนาะครับเมื่อคืนนอนอยู่นี่กบหลายหลายครับ เอฟ ซี อ่ากบห้องแตกอยู่โคบโคบอยู่ครับ ครับเมื่อคืนนี้เนาะครับพี่เคยเพิ่นอ่ามือฝนตกเพิ่นมาไต่อึ่งอยู่นี่โอ้ได้หลายได้เป็นสอบปุ๋ยนะครับเพราะว่าแอดยิมอ่า อ่าเกียรติหน้าเฮ็ดหน้าใหม่นะครับเฮ็ดหน้าใหม่บัดนี้ซึ่งเอ่อรื้อสานะครับสาที่อ่าคุณพ่อเพิ่นนั่นรื้อออกให้เพิ่นครับ อึ่งก็หลาย นะครับอึ่งก็หลายครับผม อืมแต่ว่าของยิมบัดนี้หัวตะมาว่ามันสีนี่บ่หลายครับก็เลย ครับไอ้ มาดูดน้ำออก ครับดูดน้ำออกว่าโอ้ยครับคันบ่ดูดออกก็เสียดายเขาเนาะครับอ่าได้เฮ็ดแล้วครับมันเหลือส่ำใดก็เอานะครับอ่าเราดูดน้ำออกให้จักหน่อย นะครับ อืม ครับแนวทางสองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะอ่างวดที่จะถึงนี่อีกมือสองมือนี้ครับ อย่าลืมนะครับนะ เอาสี่หนึ่งศูนย์หกนี่แหละเอาหนึ่งศูนย์หกเข้านี่แหละนะครับครับแนวทางของปูก็ยังหนึ่งเก้า อ่าหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าละแล้วก็เก้าศูนย์นะครับอ่าแนวทางของปูแล้วก็อ่าเก้าเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดนะครับเป็นตัวเก้าตัวเดิมคือเก่าครับได้ยินว่าอ่า ครับไป ครับไอ้พี่ไอ้เนาะครับที่เคยเพิ่นมานอนเฝ้าเครื่องน้ำเครื่องนี่ครับเพิ่นฝันว่าซั่นว่าเพิ่นฝันอ่าเพิ่นฝันว่าฝันดีว่าซั่นว่าฝันว่ามีอ่าคนอ่าฝันว่าเจ๊แตงโมเอาหลานมาให้ให้เพิ่นเลี้ยงว่าซั่นว่าอ่าเดี๋ยวจะพาติดตามความฝันของเพิ่นเนาะครับเนาะครับแต่ถ้าเพิ่นฝันแม่นฝันคิวครับผมครับอันนี้เพิ่นเป็น ครับไออาจารย์นุ่นนะครับอาจารย์นุ่นอาจารย์ยองนะครับอ่าที่แอดยิมเคยทำคลิปเพิ่นแต่หลายปีก่อนแล้วล่ะนะครับอ่ารอติดตามนะครับเนาะความฝันของอ่าครับอาจารย์นุ่นครับผมอ่าสวัสดีครับพี่ไอ
เออ
หรือว่าอาจารย์นุ่นเนาะครับอ่าครับเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันติ
ฝันเกี่ยวกับแม่บักอาด
เออฝันว่าจังได
ว่าแม่แม่บักอาดนี่เอาลูกเอาหลานมาให้เลี้ยง
โอ้ครับนะแม่
เออหลานกับหลานน้อยๆ
โอ้
มื่นมื่น
ตีโอ
บัดนี้มาพ่อลุงเจ้าเลี้ยงรถว่าซั่นอันไปกับอยู่น้ำเจ้านี่ล่ะว่าซั่น
้ เออ ตี
บัดนี้มันฉี่มันฉี่บัดนี้จกฉี่เจ้าของมายำ
โอ้ เออ
บัดนี้เอาเคยกินฉี่เจ้าของอันอันอันแม่บักอาดเลยว่าพ่อลุงเจ้าเมียนให้มันแนวซั่น
ครับ
เลยเอาไปล้างเอามือนี่หานิ้วจกดากมัน
โอ
ล้างก้นล้างหยังมันออก
้ อ่าอ่า
บัดนี้เอามาปล่อยไปมันก็ไปลงไปในน้ำ
เออ
มันเลยว่าอันมันบอกเป็นแล้วเด้มันว่าหยองหยองสั้นจังซี่จังซี่มันว่า
เออ โอ้ยกมือขึ้น
เออ
ยกมือขึ้นยังไง
จังเสีย
เจ้
เออ
เออยกขึ้นหานิ้ว
เออจังซี่จังซี่หยองสั้น
เออ
บัดนี้พี่ใหญ่เลยว่าห่วยมันสิว่าหาหาซีหนึ่งบ่วะ
ตีตีเป็นเลขหาสี่หนึ่ง
เออ
โอ้งวดนี้
แม่แม่บอกอ่านกันกับซี่พี่ใหญ่กับหาเนาะ
โอ้เด็กน้อยก็เป็นหนึ่ง
เออน้อยเป็นหนึ่งแหม
เออได้เรียนขี่พร้อม
ได้เล่นขี่พ่อแหม
โอ้ครับ
แล้วเขาก็ได้เล่นขี่ได้เงินได้พี่ใหญ่
เออกันฝันว่าได้เรียนขี่ได้เงิน
เออ มันแม่นบ่ล่ะเอา
เนี่ย
เออ
<laughs> ยังว่าครับเนี่ย
อะไร
เออ
เอามาใส่บนพ่อลูกเจ้าเลี้ยงรถพ่อลูกบ่ฝันเห็นแม่บักอาดจักเสีย
โอ้บ่เคยฝันเห็นอันยายแตงโมจักเทื่อ
เออ
อ่าบัดมื้อคืนมาฝัน
เออมาฝันว่าเอาหลานมาให้เลี้ยงพ่อแหม่
โอ้เอาเด็กน้อยเอาหลาน
เออจักเป็นลูกผู้ใด
เออ
เจ้าเลี้ยงรถพ่อลูกเจ้าว่าซั่น
เออบัดนี้เป็นเลขนี่มักตัวใด
มาหาซี
ห้าสี่
เออหาซีหนึ่ง
สาม ห้าสี่หนึ่งสามตัวเลยตัวนี้
เออ
อ่าเน้นๆให้เลย
เออ
ฟันธงให้เลย
เออ
เออห้าสี่หนึ่ง
เออหาซีหนึ่ง
อ่าจัดเลยครับเด้ออ่าขอบคุณขอบคุณหลายๆครับอ่าครับอาจารย์โน่นเนาะครับหรือว่าอาจารย์ยองครับเพิ่นฝันดีเพิ่นมาบอกสู่แอดยิมฟังอ่าฝันว่าอ่าแม่อาดเนาะครับแม่อาดก็คือเกแตงโมนะครับอ่าเกแตงโมครับเกแตงโมเพิ่นอ่าพ่อลุงเพิ่นอ่าพ่อลุงเพิ่นฝันว่าอ่าบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อว่าซั่นว่าฝันว่าอ่าเกแตงโมนี่เอาหลานอ่าเอาหลานมาให้เลี้ยงอืมหลานมาให้เลี้ยงอ่า อาจารย์นุ่นนี่เลยบอกว่าเออหลานนี่เด็กน้อยนี่ตีเป็นหนึ่งอ่ายายแตงโมนี่ตีเป็นสี่อ่าตัวผู้ฟันนี่ตีเป็นห้าเนาะครับเพิ่นเลยตีห้าสี่หนึ่งอ่า เอฟ ซี หรือว่าสี่หนึ่งห้าอ่า เอฟ ซี ครับเสียไปเสี่ยงโชคนะครับก็เอาลองมาติดตามเบิ่งอ่าเพราะว่าอาจารย์โน่นนี่แต่ก่อนนะครับแอดยิมก็พาไปนั่งเอาเลขดูอ่าเอาเลขเอาโชคดูอยู่ครับอ่าหลายหมองอยู่ครับที่พาอ่าเพิ่นไปส่งเอาเลขอ่าหลายที่หลายหมองอยู่ตั้งแต่ สองสาม ปีขึ้นหลังนะครับบ่ว่าจะเป็นอยู่ทั้งพุ่นแหละครับ อ่าหม้ออ่าราชภัฏนาไอ้อันนั้นสำเภานะครับหรือว่าหลายหม่องหลายแห่งที่อ่าที่อาจารย์นุ่นเพิ่นไปนั่งเอาโชคให้นะครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับเพิ่นมาเฝ้าเครื่องสูบน้ำน้ำแอดยิมนะครับเพราะว่าเพิ่นก็เป็นพี่เขยนะครับอ่ามานั่งสูบน้ำอ่าเอา เพิ่นฝันอ่าฝันว่าเก้แตงโมเพราะว่าเพิ่นเอิ้นแม่แม่น้องอาร์ตเนาะแม่อาร์ตนะครับแม่อาร์ตครับอ่า เก้แตงโมเอาหลานน้อยมาให้เลี้ยงอ่าหลานน้อยมาให้เลี้ยงอ่าครับ ได้เรียนขี่พร้อมมาซั่นว่าได้เรียนขี่เด็กน้อยพร้อมอ่ะ เอฟ ซี ท่านใดเนาะครับเสียไปเสี่ยงโชคไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับก็ไปลองเบิ่งเพิ่นมักคักงวดนี้ว่าซั่นว่าเพิ่นฝันจังซี่ฝันว่าได้เล่นขี่พร้อมนี่ได้เล่นขี่เด็กน้อยนี่ครับเลขสิมักอ่าเพิ่นว่าเพิ่นสิได้โชคว่าซั่นอ่ะเฮาก็ไปติดตามลองเบิ่งเด้อครับเด้ออ่าอาจารย์โน่นนี่เพิ่นว่า หรือว่าป๋าหยองเนาะครับอาจารย์โน่นอาจารย์โน่นนี่มักห้าสี่หนึ่งหรือว่าสี่หนึ่งห้าสี่กลับไป เอาหกประตูเลยเนาะครับเนาะครับผมอันใดก็บ่แน่บ่นอนครับลังเทือแล้วก็ฝันแม่นเด้ลังเทือแล้วก็ฝันแม่นเอางวดนี้เฮามาติดตามเบิ่งเอาไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลเบิ่งครับห้าสี่หนึ่งหรือว่าสี่ห้าหนึ่งประมาณนี้ครับผมอันนี้เป็นความฝันของอ่าอาจารย์นนท์นะครับอืมเพราะว่า อ่าก็ไปลองเบิ่งเนาะครับเนาะแอดยิมก็เป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมอ่าครับเห็นพักเครื่องจักหน่อยเดี๋ยวค่อยสูบต่อนะครับเดี๋ยวน้ำมันมาเติมอืมครับน้ำมันเบิดหลายยกแล้วนะครับสูบเบิดมือเบิดขึ้นให้พักเครื่องจักหน่อยนะครับอืม
มันเบิดเลย
ครับพี่ไอ้เพิ่นมาเฝ้าเครื่องสูบน้ำซอยนะครับเพิ่นก็ฝันดีฝันว่าเก้แตงโมเอาหลานน้อยมาให้เลี้ยงครับเพิ่นเอิ้นแม่อาดแม่อาดเนาะครับอืมครับแล้วก็เพิ่นฝันแบบนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิมีโชคอ่าหลานน้อยเอาขี่ให้เมียนพร้อมให้ได้เล่นขี่พร้อมว่าซั่นว่าตัวไหนก่อนพี่ไอ้
ห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่งอ่าครับน้ำมันเบิดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเติมน้ำมันก่อนค่อยดึงจะเฝ้านั่นเอาไว้นั่นละ อืมครับเห็นพักเครื่องจักหน่อยก่อนนะครับเดี๋ยวน้ำมันมาเติมก่อน ครับเพราะว่าสูบเบิดมือเบิดเครื่องเด้เดี๋ยวกระบกแล้วครับอีกบ่เกินชั่วโมงเบิดชุดนี้ก็คือสีพ่ออยู่แล้วนะครับอืมครับเพราะว่าอืมมันเห็นปลายแล้วนะครับอืมเดี๋ยวน้องเอาน้ำมันมาเติมก่อน
เน้นเลยสี่หนึ่ง
โอ้สี่หนึ่งว่าซั่นว่ามักคักเออมักหลายก็ย่ายแขวว่าซั่นว่างวดนี่ <laughs> ครับสามตัวเน้นๆอ่า
เออ
ห้าสี่หนึ่ง
เออ
อ่าครับผมอ่าก็รอติดตาม
แต่ว่าหาซีอย่าลืม
หาสี่อย่าเลื่อมลงรถเด้อ
เออ
รถรถรถ ครับหาสี่อย่าลืมมาสั่นอ่าหาสี่หาหนึ่งสี่หนึ่งครับอ่าใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อแอดยิ้มแล้วด้วยก็เป็นแค่แนวทาง อันนี้ความฝันก็มีเขาไม่ลดเพราะว่าอาจารย์นวลเพิ่นก็เคยฝันแม่นเด้ฝันโป๊ะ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 อ่าก็บ่เคยมาเฮ็ดคลิปเทื่อแต่ก็โดนหลายปีแล้วน้องที่เติมดอกเอาพี่เอาแก้วมานำครับ อืมก็รอติดตามอ่าความฝันของไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเด้อเพื่อได้โชคเนาะครับเนาะ
อืม
ฝันฝันกับฝันคักกดเป็นบ่
โอ้ยฝันว่าได้เมียนขี่เมียน รถเมียนตอนมันครับกับอีอ่อง
โอ้ได้เรียนขี่ครับ
เออ
อ่าครับผมอ่าได้เรียนขี่แสดงว่าสิมีโชคครับอ่าห้าสี่หนึ่ง อืมหรือว่าสี่ ห้าหนึ่ง
เออเอาเลยกลับไปกลับมาเอาเลย
อ่าครับ สี่ห้าจังสี่อ่าฟังเขาพิจารณาเอาครับโชคโชคมันมันลำลำได้รวยครับเออ หยิบใบใดก็ได้โชคด้วยครับเด้ออ่าครับสำหรับความฝันของอาจารย์นนท์นะครับเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้แอดยิ้มแล้วด้วยกราบขอ